เอ๊ะถ้าแกอยากอยู่ในป่าเนี่ยจะจุดไฟเป็นอย่างเดียวมันไม่ได้มันไม่ได้ อะไร แกอยากอยู่ในป่านักไม่ใช่เหรอวะถ้าอยากอยู่ในป่ามันต้องไม่จุดไฟเป็นอย่างเดียวเว้ย เพราะในป่าเนี่ยมันมีสิ่งอันตรายตั้งเยอะตั้งแยะนะเว้ย นี่
รู้คุณตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย โอ้ย แม่งเว้งกูเลย คุณยิ้มอะไรคุณเป็นอะไร
คุณได้กลิ่นอะไรไหมไม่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 
ไม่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 ได้กินป้าไม่ไม่ไม่ได้กิน ไม่ไม่
ขอโทษค่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะกำลังเร่งค่ะ
เร็วๆสิ
ค่ะอย่าเร่งค่ะอย่าเร่งกลัว
ไก่ย่างเหรอฮะน่ะ
เจ้าคงจำผ้าผืนนั้นได้สินะ ว่ามันเป็นของลูก แล้วก็เมียของเจ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สงสารเขานะคะ